ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะแนะนำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ใช้งานบนแท็บเล็ตชื่อว่า XMIND ครับ เรามาลองดูว่าแอปพลิเคชัน XMIND มีความสามารถอะไรบ้างครับ แล้วก็ถ้าจะต้องซื้อใช้นะครับ จะต้องจ่ายเงินอย่างไรนะครับ ผมเปิดตารางนี้ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นความพิเศษบางอย่างในแอปพลิเคชันตัวนี้ก็คือสามารถที่จะทำแผนที่นะครับซ้อนแผนที่อย่างเช่นตัวนี้ ในช่องสำคัญเร่งด่วนที่เขียนว่าทำเลยทันทีตรงนี้นะครับ เราจะเห็นการทำรายละเอียดข้างในได้ด้วยนะครับ แต่แขนงต่อไปได้อีกครับแม้จะอยู่ในตารางก็ตาม ครับนี่คือ introduction เบื้องต้นนะครับ ทีนี้มาดูว่าสิ่งที่แอปพลิเคชันตัวนี้ทำได้มีอะไรนะครับ เผื่อสมาชิกสนใจ XMIND ขึ้นมานะครับ จะได้เอาไปใช้ลองดูฟังก์ชันนะครับ อันที่หนึ่งเลยที่จะนำเสนอท่านก็คือ เมื่อเราคลิกที่หัวข้อหลักครับ ฟังก์ชันปกติ Cut Edit ต่างๆ ก็ทำได้ปกติ แต่ว่าสิ่งที่จะให้ชมนะครับ ด้านขวามือจะเห็นรูปแปรงครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปจะเป็นการ Customize นะครับในรายละเอียดต่างๆ สิ่งแรกที่จะให้ชมก็คือตรง Structure นะครับ ตรงโครงสร้างด้านขวามือตรงนี้ครับ ด้วยความที่เป็นแท็บเล็ตเป็น iPad นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเขาจะโชว์ให้เราทันทีไม่ต้องเข้าออกเข้าออกเมนู เปลี่ยนเป็น mind map นี่คือนี่คือสิ่งที่สามารถปรับไปได้ครับ จะเป็นแบบ Blast Map แบบนี้ก็ได้ครับ Blast Map สไตล์นี้นะครับ หรือจะปรับไปเป็น Org Chart ครับ เป็นโครงสร้างที่ลงมาด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะครับ โครงสร้างที่ลงมาในรายละเอียดด้านล่างแบบนี้ก็ได้นะครับ จะเป็น tree ไล่ลงข้างล่างหรือ timeline หรือ fishbone หรือกลับมาเป็น matrix แบบเดิมนะครับ อันนี้เป็นสไตล์ matrix นะครับ แบบนี้ก็ได้ ในส่วนของ structure เบื้องต้น ก็ลองตัดสินใจดูว่าเราได้ใช้งานในเครื่องมือเหล่านี้หรือไม่ ซึ่งหลักๆนะครับ ถ้ากรณีที่ท่านใช้ในการแก้ปัญหาเป็นส่วนใหญ่ ก็จะต้องการ Fishbone Diagram Application ตัวนี้ก็เหมาะสมครับ ที่จะนำไปใช้นะครับ เหมาะเหมาะนะครับ กรณีที่วางแผนระยะยาว หรือต้องทำสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเส้นเวลาไทม์ไลน์ต่างๆนะครับ มันจะวิ่งไปด้านยาวๆไปเรื่อยๆเนี่ย หรือไทม์ไลน์แบบลงมาข้างล่างก็ได้ครับ มันใครที่ทำสอนวิชาทางด้านประวัติศาสตร์เรื่องเวลาต่างๆ หรือเตรียมสอบเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ก็จะเหมาะนะครับ ในส่วนของการตัดสินใจก็ใช้ได้ทั้งสองอันก็คือ Logic Chart หรือจะเป็น Blast Map ก็ได้นะครับ ตรง Blast Map จะต่างมานิดนึงตรงที่เป็นปีกกาแบบนี้ครับ จะมีปีกกาคล่อมอยู่เรื่อยๆเยอะๆนะครับ แต่ถ้าเป็นสไตล์ของ Tree Diagram ก็จะเป็นเหมือน Decision Tree นะครับ เป็นผังต้นไม้ตัดสินใจว่ามีทางเลือกอะไรบ้างครับ เมื่อได้ชมส่วนที่เป็น Structure เสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่างอื่นที่ผมว่าน่าสนใจก็คือเราสามารถที่จะผลิตสื่อนะครับ มีเดียที่ไปใช้ต่างๆได้มีธีมให้เลือกหลากหลาย ซึ่งถ้าเราไม่ได้จ่ายเงินก็จะใช้ได้ธีมแรกตัวเดียวนะครับ กรณีที่ต้องการตัวอื่น เขาจะมีลักษณะถูกล็อกไว้เห็นไหมครับ ถ้าลองกดลองดูเขาจะโชว์ขึ้นมาเลยครับว่าเราจำเป็นต้องจ่ายเพื่อซื้อรุ่นที่เป็นโปรนะครับ จ่ายเป็นปีรายปีครับ ก็ตก ห้า บาท ห้าจุดสี่หก บาทต่อวันครับ ก็จะมีฟังก์ชันให้ใช้จำนวนมากครับ ใส่ auto number นะครับ หรือท่านที่สอนวิชาคณิตศาสตร์ก็สามารถที่จะใส่สูตรคณิตศาสตร์ หรือสูตรเคมีครับ หรือสามารถที่จะใช้ เอ ไอ นะครับ ในการทำบางอย่างในแผนที่ได้นะครับ ก็ตัดสินใจเอาว่าได้ใช้หรือไม่ หรือลองใช้สักครึ่งปีก็กระจายก็จะกลายเป็นตัว หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ Pitch Pitch Mode คือการ Presentation ครับ ก็จะช่วยให้การนำเสนอคือคิดด้วยแผนที่แต่นำเสนอด้วยมีเครื่องมือนำเสนอให้ด้วยกรณีที่เราจ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อปีนะครับ วันนี้ให้ดูเบื้องต้นให้ดูเบื้องต้นนะครับ ฟังก์ชันที่ถูกล็อกไว้ก็มีหลายอันนะครับ ในการทำแผนที่เราเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ เปลี่ยนฟอนต์ได้ นอกจากนั้นก็ Color Theme ตัวนี้ก็น่าสนใจ Color Theme คือในภาพรวมแบบนี้ครับ ซึ่งซึ่งผมคิดว่าตัวที่ตอบโจทย์มากๆ คือตรง Color Theme ตัวนี้ครับ เราคิดคิดคอนเทนต์ก่อนครับ เราคิดคอนเทนต์ให้จบ หลังจากนั้นเราก็มาแต่งมีสองขั้นตอนนั่นเองครับ ขั้นที่หนึ่งคือคิดสาระให้ครบ สมมุติคิดเป็น mind map ก็ได้ครับ เดี๋ยวท่านจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ สมมุติว่าเราคิดเป็นแผนที่ความคิดแบบนี้ คิดเสร็จเรียบร้อย เราจะไปนำเสนอ เราก็มาเลือกว่าเราจะเสนอในรูปแบบอะไรนะครับ เราจะเสนอในในโครงสร้างแบบไหนครับ นี่ครับ เขาจะมีให้เรานำเสนอว่า สมมติเราจะนำเสนอในแบบ Bar Map เราก็เลือกโครงสร้าง หนึ่ง ใส่สาระ สอง ใส่สาระแบบ mind map สอง โครงสร้างนะครับ สาม ก็มากำหนด ธีม เคาะพื้นที่ว่างๆ ถึงจะถึงจะได้ color theme ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าข้อหัวข้อจะเป็นรายละเอียดของหัวข้อ จะเป็นเช่น shape คือหัวข้อตรงกลางเนี่ยจะเปลี่ยนไป จะเป็น Object หลักการทำงานจะเป็นวัตถุแต่ละชิ้นมีคุณสมบัติของเขา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ จะ ธีมทั้งแผ่นก็จะคลิกพื้นที่ว่างครับ พื้นที่ตรงไหนก็ได้ครับ ไม่ไม่ไปคลิกหัวข้อแต่จะคลิกที่ว่างหลังจากนั้นก็มาเลือกธีม ที่เหมาะกับงานกับเวทีบรรยายวันนั้นครับ ซึ่งในธีมเองก็เลือกย่อยได้อีกนะครับ เลือกธีมย่อยที่เป็นเชิงของ background นะครับ เลือกธีมแบบนี้ก็ได้ ครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยกับ XMIND ก็มีเครื่องมือให้ท่านใช้ต่อไปนะครับ ก็คือ ไปด้านขวามือของจอจะเห็นจุด ครับจะเห็นจุด ขออภัยครับ จะเห็นจุดอยู่มุมขวามือ สาม จุดครับ คลิกเข้าไปนะครับ จะมี คำสั่ง export ครับ การ export ออกไปเป็น ไฟล์ต่างๆได้นะครับ เพื่อนำไปใช้งาน ซึ่งออกไปเป็น XMIND ตัวแรกก็แปลว่าเอาไปใช้กับ XMIND ที่อยู่บน พี ซี ได้นะครับ ซึ่งมีเวอร์ชั่นที่ใช้งานบน พี ซี ก็ได้นะครับ หรือจะไปเป็น JPEG ถ้าเราคลิก JPEG เขาก็จะถามเราให้เซฟไหมนะครับ เขาก็จะถูกเซฟไปเก็บ เซฟ ก็จะถูกเซฟไปเรียบร้อยนะครับ หรือเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ ถ้าเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์เขาก็จะถามว่าเราจะไปเปิดใน เปิดที่ไหนนะครับ สมมุติว่าผมนำไปเปิดใช้ภาพนี้นะครับ ผมนำไปเปิดใช้ใน Good Note เขาก็จะมาที่ Good Note แล้วก็ถามเราว่าเรา new ผมก็เอาไปเก็บไปเป็น new นี่ครับ เขาก็มาเปิด เราก็มาเปิดใช้งานใน การนำเสนอ ที่นี่นะครับ เช่นผมนำมาเขียนต่อครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องของ Eisenhower เรื่อง Matrix ครับ เรื่อง Matrix เวลา ผมก็มาเขียนที่ ตอนนี้ผมอยู่ที่ฝั่ง Good Note นะครับ ซึ่งนี่คือคนที่ สอนเราเรื่อง Matrix เวลาเร่งด่วนกับสำคัญ คิว ทู สมมติผมมาพูดทีนี้ ในการส่งออกมาในเวอร์ชั่นที่เป็นฟรีนะครับ เขาจะมีข้างล่างจะเขียนคำว่า presented by ตัวนั้น presented with Xmind นะครับ ก็คือมีลายน้ำของเขา ถ้าถ้าไม่ติดเรื่องข้างล่างแบบนี้ ท่านก็ใช้ฟรีก็จะได้ประมาณนี้เลย คือคำว่าใช้ฟรีจะได้ประมาณนี้ก็หมายความว่าเรา ใช้งาน XMind อยู่ แล้วก็ส่งออกไป ที่ Good Note ใช้งานประมาณนี้ เพียงแต่ว่ามีลายน้ำติดไป ส่วนอื่นๆที่น่าสนใจซึ่งผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านก็คือ เราส่งออกไปเป็น Microsoft Word ก็ได้นะครับ ส่งไปเป็น Excel ถ้าส่งไปเป็น Excel ความหมายจะเป็นแบบนี้ครับ เราจะเห็น Excel ว่ามีมีแถวกับมีคอลัมน์นะครับ ถ้าเร่งด่วนจะอยู่แถวจะอยู่คอลัมน์เดียวกัน ตัวที่เป็นลูกของตัวที่เล็กลงไปต่อจากตัวที่เป็น subtopic ต่อจากเร่งด่วนจะขยับไปด้านขวามือ ก็คืออยู่แถวถัดไปต่อจากเร่งด่วน แต่อยู่คอลัมน์ถัดไปด้วยครับ ก็คือเป็นชั้นๆไป อันนั้นเป็นส่งไปที่ Excel ซึ่งถ้า Excel ก็ต้องจ่ายนะครับ ถ้าเราหรือไป Word ก็ต้องจ่ายครับ หรือไป Markdown โอ พี เอ็ม แอล ตัว โอ พี เอ็ม แอล ตัวนี้เอาไปใช้ในกรณีไปทำ Gantt chart ไปทำอะไรต่อนะครับ ในการบริหารโปรเจกต์ประมาณนั้นนะครับ กรณีใช้งานโปรเจกต์จ่ายครับ นี่คือนี่คือตัวล็อกที่ถูกจ่าย ถ้าเป็น XMind ก็จะส่งไปที่ส่งเมลไปให้ให้เพื่อนในเครือข่าย ที่ใช้แท็บเล็ตเหมือนกัน เอาไปเปิดแก้ไขได้ ถ้าเป็น XMind ตัวแรกนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆ ผมแนะนำท่านเล็กน้อย พอให้เห็นภาพนะครับ ท่านสามารถที่จะเพิ่มเติมด้วยการกด plus ตัวนี้ครับ ซึ่ง plus ตัวนี้สามารถที่จะใส่ call out ใส่โน้ตก็ได้นะครับ audio note แต่ต้องต้องจ่ายเงิน audio note แปลว่าบันทึกเสียงลงไปที่ตรงนี้ว่าประชุมอะไรกันครับ หรือเราคิดอะไรตอนนั้นนะครับ เป็นตัวที่มีสีสีม่วงๆแดงๆนั่นคือตัวที่ต้องจ่ายเงินครับ แต่ถ้าเราจะทำเบื้องต้นครับ ใส่ภาพ ใส่เว็บลิงก์ ใส่ call out พวกนี้ไม่ต้องจ่ายครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ insert ธรรมดานี่ไม่ต้องจ่ายครับ หรือเราจะวาดภาพลงไปก็ไม่ไม่ต้องจ่ายครับ วาดรูปไอเดีย ซึ่งเกิดจากการนั่ง brainstorming นะครับ อันนี้คนนี้เต็มที่ คนนี้ครึ่งหนึ่ง คนนี้ลุย นั่งเปล่าๆไม่ทำอะไรครับ แล้วก็กดแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเข้าไปอยู่ข้างใน ซึ่งภาพนี้เราคลิกเข้าไปเราก็จะย่อได้ด้วยครับ เรียกว่าอยู่ตรงนี้ insert ได้ได้หลายอย่างนะครับ ครับนี่คือสิ่งที่น่าสนใจสำหรับแอปพลิเคชัน ท่านสามารถจะใส่เรื่องราวต่างๆตรงนี้ได้นะครับครับ หรือจะนำเสนอก็ได้นะครับ Presentation ก็ได้ นี่คือนี่คือ play ตรงปุ่มครับ จะใส่ marker เหล่านี้ เช่น แก้ไขเร่งด่วน อันนี้ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถใส่แบบนี้ หรือเรื่องธุรกิจตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ ใส่ marker ซึ่งมีสติ๊กเกอร์จำนวนมาก รองรับไอเดียสติ๊กเกอร์ครบนะครับ ไอเดียครบเลย ครับ หรือ Illustrator ก็คือเป็นภาพที่มีจำนวนมากเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าท่านต้องต้องจ่ายเงินซื้อเพิ่มนะครับ ที่มีตัวกุญแจล็อกไว้นะครับทำนะครับ นี่คือเครื่องมือ ในการนำเสนอทุกท่านตรงนี้ก็หวังว่าจะได้ไอเดียบางอย่างนะครับ ในการตัดสินใจ ถ้าสมมติเราทำงานเสร็จก็กดคลิกออกจะเห็นไฟล์นะครับเขามี cloud มีอะไรแหล่งสถานที่เก็บ location ในการเก็บไฟล์เก่าๆของเรานะครับ นี่คือแผนที่ที่ผมเคยใช้งานนะครับ รวมทั้งถ้าท่านใช้งานรุ่นก่อน พอเราเปิดไฟล์ เขาก็จะบอกว่ามันเป็น old version ต้องอัปเกรดไฟล์ ซึ่งเมื่ออัปเกรดเสร็จก็จะไปเปิดในอันเก่าไม่ได้ประมาณนี้นะครับครับ เราก็จะได้แผนที่ออกมาแบบนี้ครับ นี่คือแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า XMIND นำมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับ เผื่อท่านจะสนใจในการใช้งาน ลองตัดสินใจดูว่าฟังก์ชันต่างๆที่นำเสนอไปนั้น ตอบคำถามท่านได้ครบหรือไม่นะครับ โดยเฉพาะมีภาพต่างๆที่สอดคล้องกับแนวคิดไอเดียท่านที่จะใช้ แต่ถ้าใช้เพียงแค่ครั้งสองครั้งหรือใช้แล้วไม่ไม่รังเกียจที่จะมีลายน้ำว่าแผนที่นี้ทำด้วย XMIND ที่เป็นลายน้ำติดออกไปด้วยเนี่ยก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้รุ่นฟรีก็ได้นะครับ หวังว่าจะเกิดประโยชน์กับการเรียนรู้ แล้วติดตามกันเรื่อยๆนะครับ ผมจะได้นำเสนอแอปพลิเคชันต่างๆต่อไป ซึ่งก็มีอีกหลายตัวที่อยากจะแนะนำนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Subscribe กดไลค์กดแชร์ สวัสดีทุกท่านครับ